มาเด้อพี่น้องกินข้าวมื้อนี้นำกันข้าวแลงข้าวแลงพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ ตำบักหุ่งหรือว่าส้มตำ นึ่งไก่พี่น้องนึ่งไก่ ไข่ข้าวหรือว่าไข่ลูกหรือว่าไข่ห่างๆเนาะตอนนี้เพิ่นอยู่บ้านเอิ้นไข่ลูกพี่น้อง <laughs> แล้ว
ฝากลูกฝากลูกแน่
ก็ตีนไก่พี่น้องอยากกินตีนไก่นั่นน่ะพี่น้องเอ้ยแล้วก็น้ำจิ้ม จักหน้อยพี่น้องกินกับซุปนี้นะ มันจะได้แซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> มาแบบใหม่
บ่ยืดบ่ยาว
<laughs> ผักกินกับพี่น้องเอ้ยก็มีผักขาหรือว่าผักชะอม ผักบงหรือว่าผักบุ้งพี่น้อง แล้วก็ผักชีใบเดือยผักกั้นจ่อง
โอ้ยบวมหมดแล้ว
<laughs> แล้วก็ผักกระเฉดมาโอ้หลายอย่างพี่น้อง
อีอย่ายืนภาพแปลกนะพี่
เอาไปทางไหนนะไปทางไหนนะ
อ้าว
นี่พี่น้องกินนำกันเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเบิดสุขสุขคนนะ
ลงมือก่อน
นี่กินคือเก่าพี่น้องสามคน มีสามสี่คนคือเก่าพี่น้อง
พัดแล้วบ้าง หอนผัก
มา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 ข้าวแลงพี่น้องข้าวแลง กินนำกันแซ่บๆพี่น้อง
เอามาอันเดียวพอนะ
ตำบักหุ่งพี่น้อง ตอนเฮ็ดโอ้แซ่บพี่น้องเอ้ยบอกไว้เลยว่าแซ่บ
ไปทำไม
เผ็ดเผ็ดเผ็ด กินไข่บ่พี่น้อง สนางแล้วคือผอมลงเนาะ ไปกินหยังบ่แล้วคือผอมลงแท้ ผอมลงหลายอีหลีติผิดปกติเลย จึงว่าฮุบกินศีลแค่แน่บ่ได้เอาขึ้นเบิ่ง
โอ้ยเป็นยังไงแล้วนะ เป็นสนาเด้อ
แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บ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 
มันเป็นกระตามหากระตามมาแล้วค่ะ เป็นกระตาม
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง <laughs> คันมีเสียงหยังรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อ
พี่น้อง อืม
ผู้บ่แม่นพี่น้อง
ภาพยนตร์มาเนี่ย
<laughs> ผู้บ่แม่นพี่น้องที่เขามาเบิ่ง
อืม อื
เพลงกำลังเฮินดังขึ้น ไม่เอานะเกรงใจฮะบ่ยอมปิด โอ้ย เผ็ดอีหลีพี่น้อง บ่แม่นเผ็ดอีหลี หม้องเก่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยหม้องกินข้าวกินน้ำอยู่ในห้องก็คับก็แคบ นั่งกินจุดหน้าห้องมันสบายสเบยดี ถึงสิแคบก็มีลมเที่ยวพี่น้อง
เอามาคะ
กินแล้วสดชื่น แต่ว่า
มาพี่น้องเห็นหน้าเห็นตาแล้วบัดนี้ ตำบักหุ่งพี่น้อง ผมผสมผัก เจอร้อน
อืม เบื่อได้
ตาง่วงนอนเถอะ ยังง่วงเนาะ นอนคุยโทรศัพท์ บ่ได้ไปเอาแล้วแล้วโทรมา เพราะเรา เขารู้วิธีแก้เขาเอาขึ้นเอาเราเอาขึ้นเอาขึ้นเอาเราขึ้นมาพี่ คันอยู่บ้านมันสิแก้ได้คันมาพี่มันยากสิแก้ เฮ็ดเบิ่งเขาสิเบิ่ง นี่มืดเบิดยามบ่เห็นหยังหมอนี่ก็ได้
ก็เหมือนมันกิน
เพราะก่อนหน้านั้นเขาเฮ็ดแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นไปเฮ็ดนำบ่ไผ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ด ไข่ลูกพี่น้อง ไข่ลูกไข่ลูก
มือที่ยิบ
แซ่บพี่น้อง โอ้ตำบักหุ่งเผ็ดหลาย
มันจังพวง มันเป็นแบบพวง
บ่ส่วงแล้ว
ก่อนช่วงมาสิสอกก่อนเด้
คันว่าอยากส่วงมันต้องนอนเว็นตื่นขึ้นมาอยากส่วงอันนี้เราสินอน แซ่บเนาะไป
เขาบอกเลยเหรอ
เอากินบ่เจ้า
เขาบอกน้องเมีย
อื้อหือ มันจะซิขนาดนี้ ไข่ลูกพี่น้อง ท่านผู้ชมผมแบกคือ แต่ละคน นี่ให้เฮ็ดคลิปสอนเขาเอาเนาะ <laughs> บ่มีไปเฮ็ดบ่ค่อยเห็นไปเฮ็ดนะ ให้คลิปสอนคนดังเขาอะ
ท่านเขาบอกว่าเลียนแบบอีกเท่าไหร่
เออ
พิษอีกอ่ะ
มีกระซิบเขาอีกเด้
อืม
เจะได้กระซิบ <laughs> พาบอก
ตาก็ง่วงนอน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
มื้ออื่นถ่ายซื้อยังไม่เห็นกินตอนเช้าอ่ะซื้อเป็นหัวมานำเด้อ
นี่ใส่บ่พอคุณสองผิด งามนี่ นะพี่น้อง ทำที่ทำสุดท้ายไก่พี่น้องไก่ หนึ่ง แซ่บพี่น้อง
อืม
เออมันขาว
แซ่บ ผมมีคลิปลงพี่น้องได้ถ่ายไปเนี่ย บ่ได้ว่ากินดีบ่ได้อ้างของกินนะพี่น้อง ไก่นี่ก็เข้าให้ หมูหุ่งนี่ก็จักเป็นจักมื้อละหน่วยหนึ่งตำ สองเทื่อ
ว่าจะ
อันนี้ก็จักบาทบ่กี่บาท
50 บาท
50 บาทโอ้แพงอยู่พี่น้อง <laughs> ไข่นี่ก็ฟรีพี่น้องหมูกินก็ฟรี รักมากพี่น้อง มันจะฟ้องมันก็เองก็ขอโทษเด้อ อยาก โอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้มักก็อย่าลืมกดไลค์ ใส่ก็อย่าลืมกดแชร์ฝากกดทั้งแชร์กดทั้งไลค์นำเลยเนาะที่สำคัญกดติดตาม คลิปนี้บ๊ายบายพี่น้อง
มาจะได้ เป็นทางถูก